สวัสดีค่ะ ดารากอสซิบมาแล้วค่ะ หายจากวงการหลายปีสวยจนจำไม่ได้ ผึ้งกัญญานางเอกเงาอโศก ภาพล่าสุดผึ้งกัญญา เป็นอดีตดาราดังในวงการบันเทิงที่ได้เป็นนางเอกละค่ะ กับผึ้งกัญญา ลีนุตพงษ์ที่ถูกดันให้ขึ้นเป็นนางเอกเรื่องแรกในละครเงาอโศก ทำให้นางเอกน้องใหม่คนนี้ได้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกคนใหม่ จากภาพยนตร์โฆษณาและนักแสดง เอ็ม วี หรือภาพแอคชั่นบนปกนิตยสาร ต้องบอกเลยค่ะว่าความสวยของสาวผึ้งกัญญานั้นไม่แพ้ปัจจุบันเลยทีเดียว โดยสาวผึ้งกัญญายังเป็นญาติผิงพิมพาพรอีกด้วย อีกทั้งเจ้าตัวยังเข้าวงการในบันเทิงมาด้วยผลงานโฆษณาหลายชิ้น แต่ที่โดดเด่นที่สุดคงจะหนีไม่พ้นการเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเครื่องสำอางแบรนด์ชื่อดัง และได้เป็นนางเอกให้กับ เอ็ม วี ในเพลงต่างๆค่ะ อีกทั้งผึ้งกัญญายังต้องทำหน้าที่เต็มที่และทุ่มเทให้กับงานและการเรียน เพราะการแข่งขันในวงการสูงมาก และเป็นช่วงที่ดาราใหม่ๆเข้าวงการค่อนข้างเยอะ และด้วยความน่ารักของสาวผึ้งนั่นเอง ทำให้เธอถูกจองตัวไปแสดงละครในค่ายชื่อดังอย่างบริษัท Exact ให้มาประเดิมเล่นละครครั้งแรกในชีวิตต่อมาเจ้าตัวก็ได้รับโอกาสที่ยิ่งใหญ่ โดยที่เธอไม่เคยได้มาก่อน นั่นก็คือบทละครในตำนานอย่างเรื่องเงาอโศก เป็นผลงานบทละครที่รีเมคหลายครั้ง ซึ่งแต่ละครั้งก็ได้เรตติ้งจากแฟนๆได้อย่างมากมาย เจ้าตัวยังรู้สึกดีใจไม่น้อยที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสชิ้นนี้กับสาวผึ้ง หลังจากเรื่องนี้ได้ออกอากาศไปในที่สุดก็ทำให้เจ้าตัวโด่งดังเลยก็ว่าได้ค่ะ ปัจจุบันผึ้งกัญญาก็ได้อำลาวงการบันเทิงแล้ว และดูเหมือนว่าสาวผึ้งจะได้โพสต์ภาพกำลังอยู่ในงานวิวาห์ของเธอ ที่แต่งงานกับหนุ่มคนหนึ่ง และแน่นอนค่ะว่าความสวยของสาวผึ้งนั้นก็ยังเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนค่ะ หลังจากที่หายไปหลายปีสาวผึ้งก็ได้ปิด เฟซบุ๊ก และ อินสตาแกรม เป็นการใช้งานส่วนตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถึงแม้ว่าไม่มีความเคลื่อนไหวในโซเชียล แต่ก็ยังมีแฟนๆรอการกลับมาของสาวผึ้งอยู่ค่ะขอขอบคุณที่มาข่าวจากผึ้งลีและแหล่งข่าวจากสยามสตรีทค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ